คุณผู้ชมครับแหมหลากหลายความเห็นและเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการประมูลคลื่นความถี่นะครับที่ผ่านมาในเมืองไทยก็มีการประมูล 3G เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมาเมืองไทยก็มีการเปิดให้บริการ 3G เต็มรูปแบบบนคลื่น 2,100 MHz นะครับทุกค่ายมีหมดนะครับ DTAC AIS True Move H อะไรต่างๆก็มากมาย โดย True Move H นี่ก็เอาคลื่น 2001 เนี่ยไปทำ 4G ด้วย และใช้คำว่า First 4G นี่หลายคนก็จะฮะแล้วตกลงเมืองไทยมี 4G หรือยังมียังไงอะไรยังไงนะครับ ซึ่งเรากำลังจะพูดถึงการประมูลอีกครั้งที่จะเกิดขึ้นในปีถัดไปก็คือการเอาคลื่น 1,800 MHz มาประมูลเพื่อจะนำไปสู่ยุคสมัยใหม่อีกครั้งนี่เรียกว่า LTE Advanced นะครับวันนี้ผู้ที่สันทัดกรณีจะมาเล่าให้เราฟังนะครับ ท่านมาเป็นตัวแทนของพันเอกดรเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณนะครับ ประธานกทคและรองประธานกสทชนั่นเอง วันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับร้อยโทดรเจษฎา ศิวรักษ์ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ นี่เลขานุการประจำพี่ม้า 3G ของเราเลยนี่นะครับเห็นว่าพี่ม้าติดภารกิจด่วนเลยวันนี้
ใช่แล้วนะครับ ฮะ
ใช่ครับพอดีท่านต้องมีภารกิจไปประชุมในต่างประเทศ
ฮะ
งาน CITRES เป็นงานเรื่อง
นะฮะ
Mobile Security ต่างๆนะ
ฮะ
อืมฮะ
ครับที่ประเทศฝรั่งเศส
ฮะ
เห็นว่าช่วงปลายปีนี้กสทช.ทำงานหนักเพราะว่าการประชุมเกิดขึ้นทั่วโลกเลย
มันมีการจุดเปลี่ยนของเรื่องอุตสาหกรรมโทรคมค่อนข้างเยอะครับปีหน้าก็จะมีภาพอะไรเกิดขึ้นมาวันนี้พูดถึง
ฮะ
4G มีการพูดถึง
ฮะ
4.5G พูดถึง LTE Advanced
นี่แหละ
ฮะ
เนี่ย
เรื่องที่อยากถามคือเรื่องนี้เลย
มันมี LTE
ฮะ
ครับ
มี LTE-A
ฮะ
มี LTE-B
อ๋อ
แล้วก็มี LTE-C
โอ้โห ABC ไล่ไปเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยเหรอ
มัน <laughs> ไล่แล้วตอนนี้จนถึง
ฮะ
แจ็คสันไฟออกมาร้อง
LTE
A B C ต่อเลยอ่ะคิดดู
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
คือ LTE จะมีอีกหลากหลาย
จ้า
ครับ
ณวันนี้เมืองไทยเนี่ยโดยคลื่น
จ้า
2001 เนี่ยก็จะมีผู้ประกอบการรายหนึ่งคือ True Move H เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็น First 4G
ครับผม
พี่หลามน่าจะอธิบายได้มีที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ฮะก็
เปิดให้บริการเป็นบางจุดใช่ไหม
ใช่คือตอนนี้ก็คืออยู่ในหัวเมืองหลักอย่างกรุงเทพมหานครแล้วก็ค่อยๆขยาย cell site ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะแต่คือตอนแรกอ่ะคนงงมาก 4G ยังไม่ได้ประมูลเลยทำไมเอาไปทำได้ อันนี้เป็นความเข้าใจที่หลายคนไม่เข้าใจแล้วอย่างพวกเราแบไต๋เนี่ยก็ต้องอธิบายกันเยอะพอสมควร
ครับ
ให้ดร.เจษฎาอธิบายอีกทีดีกว่า
อธิบายซ้ำอีกที
คือกฎหมายนะครับประเทศไทยเราให้ประมูลคลื่น
อ่า
เราไม่ได้ประมูลเทคโนโลยี
ครับ
เพราะฉะนั้นคลื่น 2001 เมื่อจะมีการจัดสรรเมื่อตุลาคมที่ผ่านมามีตลอดเวลา
ฮะ
15 ปี
ฮะ
ผู้ชนะการประมูลอยากจะลง 3G 4G 5G คราวนี้ตามสบายเขาแล้ว
กี่ G ก็ได้
ได้ครับมันจะไม่เป็นตัว regulator ตัวกสทช.จะไม่ใช่เป็นคนที่บล็อกเทคโนโลยีแล้ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าโอเปอเรเตอร์เขาเห็นว่ามันมีตลาดแล้วมีความเป็นไปได้เขาสามารถปรับเปลี่ยนได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า neutral technology ก็คือเป็นเราไม่
ฮะ
limit แล้วเราถือว่าคนที่เป็นโอเปอเรเตอร์รู้ดีรู้ตลาดดีรู้ความต้องการของลูกค้าดี
ข้อดีของการประมูลแล้วเรียกเป็นคลื่นความถี่แทนที่จะไปเรียกเป็นเทคโนโลยี
ครับผม
มันดีกว่าแบบเดิมที่เราเคยทำมายังไงครับ
คือของเดิมเนี่ยเราเป็นล็อกเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นในโลกนี้การประมูลคลื่นความถี่มันมี2รูปแบบ
ฮะ ฮะ
ฮะ
สไตล์อเมริกาก็คือแบบเราที่เราทำอยู่นี้คุณได้ชนิดกิจการไปคุณได้ความถี่ไปเทคโนโลยีอะไรก็ได้
ฮะ อืม ฮะ
ในยุโรปเนี่ยไได้ความถี่ไปได้ชนิดกิจการไปล็อกเทคโนโลยี
โอ้ล็อกเลย
อ๋อ
คราวนี้สาเหตุว่าทำไม
ฮะ
ยุโรปต้องล็อกเทคโนโลยี
ฮะ
ฮะ
ยุโรปมีอะไรบ้างครับ
ครับ
โนเกีย
ฮะ
อีริกสัน
โอ้
ใช่
แล้วก็มีซี
ฮะ
เทเลฟุงเก้นด้วย
เมน
ซีเมนต์ โอ้โหนั่นเยอรมัน
คราวนี้ถ้าเขาปล่อยให้เทคโนโลยีมันมา
ฮะ
ฝั่งเทคโนโลยีฝั่งอเมริกาหรือเทคโนโลยีฝั่งเกาหลีหรือญี่ปุ่นจะเข้าไปแทรกอ๋อ
อ๋อ
คราวนี้ประเทศไทยเรามีเทคโนโลยีพวกนี้เราทราบว่า
อ๋อกีดกันนี่กีดกันนี่เกี่ยวกับชาติพันธุ์เลยนะเนี่ย
ฮะ เราไม่มีของเราเองครับ
แล้วเรา
เราใช้ของคนอื่นอย่างเดียวเลย
เมื่อเดียวเพราะฉะนั้นเราก็เปิดไว้ว่ามัน flexible หน่อย
อ๋อแล้ว
ก็ได้อย่างของไทยนี่จะเป็นหัวเว่ยยังเข้าได้อะคิดดู
สัญญาสัมปทาน15 ปี15 ปีผ่านไปในเทคโนโลยีมันอาจจะเปลี่ยนได้ไงเพราะฉะนั้นในคลื่นความถี่เดียวกันมันต้องพัฒนาได้
อ่า อ่า
ถูกไหมฮะ
ต้องขอนิดนึง
ฮะ
สัมปทานไม่มีแล้วครับ
ไม่มีสัมปทานเขาเรียกเป็นสัญญานะฮะ
มันเป็น ระบบใบอนุญาต
ใบอนุญาตมีระยะเวลา
อ่า
เวลา15 ปีมา
ได้
15 ปี
5 ปี
นี่อย่ามาพูดสัมปทานขึ้นมาเลยนะไม่มีอีกแล้ว
พูดผิดพูดผิดพูดผิด
กสทชนี่มาก็เพราะว่าเรื่องนี้แหละก็คือจะทำให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีเป็นธรรมมากขึ้นใช่ไหมเพราะว่าเดิมเนี่ยสัมปทานก็ต้องออกมาออกบริการเสร็จปุ๊บเอาเงินส่วนหนึ่งจากรายได้เอาไปจ่ายให้กับองค์กรที่ถือสิทธิ์ครองอยู่แต่ว่าปัจจุบันนี้เสรีโทรคมนาคมเกิดไงนี่ถามดร.เจษฎาครับว่าหลังจากการประมูล
ครับ ครับ ฮะ นี่ ใช่
3G ไปแล้วความปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะเห็นว่า
ครับ
ITU ก็ชื่นชมมากว่าทางกสทช.ก็จัดประมูลได้อย่างดีเป็นเคส
ครับผม
ศึกษาของโลกนี้เลย
ครับผม คือจุดประสงค์ของการประมูลมีความสำคัญมากเพราะประเทศไทยเนี่ย
อืม
เรากำลังเปลี่ยนผ่านจากยุคสัมปทานเข้าสู่ระบบใบอนุญาต
ครับ
อืม
เราเป็นเคสที่เราบอกกับทั่วโลกว่าเนี่ยคือการเปลี่ยนผ่านสองก็คือการเปลี่ยนความคิด
อืม
จากระบบเดิมว่าความถี่เป็นของรัฐ
อ่า
ความถี่เป็นของประชาชน
อืม
เขาให้จัดสรรความถี่เขาไม่ได้ให้ขายความถี่
จัดสรรความถี่นี่คือจัดให้ทุกคนมีคนเอาไปใช้
ใช่ครับ
ไม่ได้ว่าเอาไปขายเพื่อให้ได้รายได้กลับมา
เนี่ยยังมา
เหรออ้าวแล้วจัดประมูลทำไมล่ะอย่างนั้นอ่ะเพราะประมูลก็เรียกเงินเป็นพันล้านนะ
มันมีหลายคือ อันนั้นต้องให้เหมาะสมเพียงแต่ว่าในการประมูลก็คือเป็นหลักการวิธีกลไกหนึ่งในการจัดสรรความถี่
ฮะ ฮะ
ถ้าเกิดมันมีคนต้องการความถี่เหมือนกัน
ครับ
ฮะ
ใครให้มูลค่าความถี่มากคนนั้นเอาไปใช้
เหมือนกับเป็นการเลือกคนที่พร้อมที่สุด
เรื่องก่อนที่พร้อมไปสุดแต่ประเด็นที่สำคัญ
ครับ
กรณีที่ญี่ปุ่น
ฮะ
ฮะ
คลื่นความถี่เขาศึกษาการประมูลคลื่นความถี่มามากกว่า10
ครับ
ปีแล้ว
ครับ
ญี่ปุ่นไม่เคยประมูลความถี่แม้แต่เมกเดียว
แจกฟรีเลยเหรอครับ
แจกฟรีครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการจัดสรรคลื่นความถี่ก็คือเราความถี่จะไม่มีมูลค่าเลยถ้าคนได้ไปเราไปนอนกอดเฉยๆ
ฮะ
มันไม่ใช่วัตถุโบราณมันไม่ใช่สแตมป์
มันเป็นลมอ่ะ
แต่ มันเป็นความถี่ถ้าไม่สร้าง
ฮะ
network ขึ้นมาใช้จะไม่มีผลประโยชน์เกิดขึ้น
ไม่มีมูลค่าเลย
ไม่มีมูลค่าเพราะฉะนั้นหลักการก็คือว่า
โอ้
ถ้าเราประมูลคลื่นความถี่แล้วเราไปเอาเงินออกจากกองตรงนี้มาเยอะ
ฮะ
คุณ
เอาเงินจากผู้ประกอบการมามากอ่ะ
ประมูล การไม่ได้
เกินไป
แล้วไม่มีเงินสร้าง network
ฮะ
มันก็จะมี network แคบ ติดดับ
โอ้ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นก็บอกว่าอ่ะคุณเอาไปเลยเทคโนโลยีใหม่เพราะว่ามันเสี่ยงเขาให้ความถี่ไปทำโครงข่ายก่อน
อ่า
ให้ฟรีเลย
อ่า
ให้ฟรีครับ
แล้วก็จะได้ไปพัฒนาโครงข่ายได้อย่างมีต้นทุนเยอะๆหน่อยใช่
อ่า อ่
ใช่
ไหมฮะอ๋อ
า
นั่นคือหลักการที่สำคัญเพราะว่าความถี่เขาไม่ได้เอาไว้ขายเขาไว้จัดสรร
นี่แหละครับตรงจุดนี้แหละครับที่ผมว่าคนไทยหลายคนไม่เข้าใจตรงนี้
อืม อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็บ่นกันนะบ่นกันทั้งประเทศเลยนะบอกว่าโอ้เนี่ยกสทชเนี่ยประมูล 3G เนี่ยได้เงินน้อยได้ไปหมื่นกว่าล้านเอง
อ่า
จริงๆควรจะได้มันเป็นสมบัติของชาติ
อ่า
คือประเด็นที่สำคัญถ้า
หลายคนก็จะคิดว่ากสทชเนี่ยไปเอื้อกับผู้ประกอบการหรือเปล่าโอเปอเรเตอร์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อธิบายเลยอธิบายเลยครับ
อ่า
คือประเด็นนะครับความถี่มันมีอยู่ก้อนหนึ่ง
ครับ
ถ้าผมตั้งราคาไว้สูงเกินไปไม่มีคนเอาความถี่ไปใช้งาน
ครับ
อืม
ประเทศชาติไม่ได้ประโยชน์อะไร
ก็คือ
ความถี่โดยข้อเท็จจริงวันนี้ความถี่ใช้แล้วหมดไปไหม
ไม่หมดครับยังอยู่ครับ
ใช้แล้วสึกหรอไหมครับ
ไม่สึกหรอด้วยครับ
มันเป็นอากาศนี่ใช่ไหม
อากาศมันเป็นอากาศแล้ววันนี้ถ้าอเมริกามีความถี่ไม่พอใช้ยกทัพมาตีประเทศไทยเอาความถี่กลับไปใช้อเมริกาได้ปะ
อ่า
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้มันคนละที่กัน
ที่มันคนละที่เพราะฉะนั้น
มันย้ายไม่ได้เนี่ย
มันมีอีกข้อหนึ่งครับคือแล้วถ้าไม่ใช้เนี่ยมันก็จะเสียประโยชน์ลอยเท่งเต้งอยู่ในอากาศเนี่ยครับ
ตอนนี้ลอยในอากาศกี่เมกะเฮิรตซ์
มันความถี่นะครับโดยข้อสมมุติก็คือความถี่วิทยุที่ใช้ใน4กิจการกิจการโทรทัศน์กิจการวิทยุกิจการโทรคมนาคมและก็กิจการวิทยุคมนาคม
ฮะ
ฮะ
เราสมมติว่าเป็นคลื่นความแม่เหล็กไฟฟ้ามีความถี่3ล้านเมกะเฮิรตซ์
โอ
โอ้โห
้ นี่ประมูล 3G ใช้กันเจ้าละ15เมกะเฮิรตซ์เอง 3เจ้า45เมกะเฮิรตซ์
ฮะ เหมือนใช้เส้นหมี่อยู่บนก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ๆฮะ
นี่ทั้งหมดมี3ล้านเมกะเฮิรตซ์เลยเหรอ
ยังเหลือเยอะเลย
โอ
เดี๋ยวแต่ประเด็นจริงๆนะครับผมใช้
้
ฮะ
คำว่าสมมติ
อ่า
เพราะมนุษย์เราสมมติว่าความถี่0ถึง3ล้านเนี่ยใช้ใน
อ่า
ฮะ
กิจการ4กิจการนี้แต่ความถี่ที่ใช้ในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันมีเป็น infinity
โอ้เยอะ
อ๋อ
อ๋อแสงแดดก็เป็นความเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
มาก
อ่
ฮะ
คลื่นเอ็กซเรย์ก็เป็นแม่เหล็กไฟฟ้า
า
แสงสว่างที่เราเห็นก็เป็น
อ่า
เป็นคลื่น
คลื่นความถี่ชนิดหนึ่ง
อ่
ใช่ครับ
ใช่นะฮะ
าโอ้โห
เพราะฉะนั้นวันนี้เราแค่เอามา3ล้านเนี่ยยังใช้ไม่หมดเลย
ครับ
มันยังมีความถี่อีกเยอะที่เราสามารถนำมาใช้งานในอนาคตได้
อืม อื
อื
มอย่างนี้
เพราะฉะนั้น
มนะฮะ
ผมขอคลื่นความถี่ทำดิจิตอลทีวีสักคลื่นได้ไหมครับมันฟรีนี่ครับ
ได้ครับแต่ว่าปัญหาก็คือถ้ามันเพราะฉะนั้นว่ามนุษย์เราเนี่ยมันจะต้องทำการ
<laughs>
harmonization ก็คือทั่ว
ฮะ
ยังไงฮะ
โลกเขาจะกำหนดว่าย่านความถี่นี้จะทำทีวีนะ
อ่
อืม
ย่านความถี่นี้จะทำโทรศัพท์มือถือนะ
า อ่า
ฮะ
ในอดีตที่ผ่านมา 1G เนี่ย450 470 ตกลงกัน
ครับ
อ่า
ทั่วโลกว่าเราจะใช้ความถี่นี้ทำโทรศัพท์มือถือมนุษย์เราก็เลยสร้างประดิษฐ์อุปกรณ์สำหรับโทรศัพท์มือถือในย่าน
อ่า
อืม
อ๋อ
470 ต่อมา 2G ต้องการความถี่มากขึ้นก็จะมี
ใช่
800 มี 900 เมื่อ
ก็สูงขึ้นเรื่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆฮะ
มา 1,800 พอไป
อ่า
3G เอาความถี่เดิมเนี่ยกลับมาทำ 2G เดิม900มาทำ 3G ก็ได้ 1,800 มาทำ
ฮะ เอา 850กลับมาทำก็ได้
ขึ้นไป 4 ก็มากลับมาทำได้แล้วก็มี 2001 add เข้ามาใหม่
ฮะ ฮะ
พอ 4G ก็จะมีเหมือนกันจะมีความถี่ใหม่ๆ
อ่า
ย้อนกลับมาทำ1,800ก็ได้
1,800 700แล้วก็จะมีความถี่
อ่า
ฮะ
2,300 2,600
การประมูล1,800ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงครับและทำเพื่ออะไร
คือ 1,800 เนี่ยมันก็จะมีการประมูลมีคลื่นว่างอยู่ประมาณ 12.5 กับ 12.5 ครับคราวนี้ประเด็นสำคัญก็คือเทคโนโลยี
ฮะ
3G 4G มันจะลงล็อกด้วยเลข
อ่
ฮะ
5 5 10 15 20
า
อ่า
อ่าสุดคูณเลยนะฮะ
25คราวนี้ปัญหาก็คือ 12.5 ฟันหลออยู่
ฮะ
เป็นไปได้ก็คือเอา 10 เมก 10 กับ 10 คราวนี้ถ้าประมูล
ฮะ
10 10 LTE เนี่ยมีความต้องการ LTE นะครับยังไม่
ฮะ
A นะ
ฮะ
LTE มีความต้องการ 20 เมก
ต่อเนื่องกัน
ติดต่อเนื่องกัน
ติดกัน
คราวนี้มันมี
อ๋อ
20 จริงแต่ 20 ไม่ต่อเนื่อง
ฟันหลออยู่
ฟันหลออยู่เป็น LTE ได้แต่ไม่เต็มประสิทธิภาพ
โอ
อ๋อ
้
ความน่าสนใจในการประมูล
น้อยลง
จะน้อยลง
นี่พอพูดถึงการประมูลนี่ทำงี้เลย
ทำงี้เหรอไม่
ฮะ
เงิน
<laughs> ก็นี้
<laughs> งั้นเราแจกฟรีเลยดีไหมฮะ
ฮะ
ไม่ได้อีกไม่มีคนเห็นไม่มีคนไม่เห็นด้วย
เอาแบบญี่ปุ่นเลย จริงๆอยากถามเคสหนึ่งด้วยว่าการประมูลที่ค่าประมูลแพงเกินไปมันส่งผลอะไรบ้าง
มีเคสที่เช็ค
อ่า
สาธารณะเช็คนะฮะ
สาธารณะเช็คครับหลังประมูลหลังเราเดือนเดียว เขาประมูลคลื่น 4G
ครับ
ตัว regulator เขาคล้ายๆกสทช.บ้านเรา ประมาณการว่าเขาต้องการเงินแค่250ล้านเหรียญ
ฮะ
ปรากฏว่าได้
ประมูล พันกว่าล้าน
โอ้ได้ไป4เท่าเลย
อ้าวก็ดีในกำไร
ครับ
เขายกเลิกการประมูล
อ้าว
ยกเลิกทำไมล่ะครับ
ได้เยอะทำไมยกเลิกครับ
ปัญหาที่สำคัญก็คือจุดประสงค์ของการจัดสรรคลื่นความถี่ด้วยวิธีการประมูลก็คือเราไม่ต้องการขายคลื่น
อ่า
คนที่เป็น regulator ทั่วโลกเขาก็รู้กันเรื่องนี้เราต้องการให้เอาเงินเนี่ยไปสร้าง network
อ๋
สิ่งที
อืม
อ่
regulator กสทช.ของเช็คบอกว่าคนที่ชนะก็ไม่มีปัญญาเอาเงินไปลงหรอกแต่ถ้าเอาเงินไป
หมดเงินแล้ว
แข่งกันแบบหน้ามืดไงพี่หลามประมูล
ลง เมื่อนี้ไง
ฮะ
แข่งกันอ่ะ
ประมูลเสร็จปุ๊บได้ขึ้นมาแต่ไม่มีเงินไปลงทุนต่อแล้ว
แต่แล้วประเด็นก็คือถึงลงทุนได้
อ่า
ก็จะไป add cost กับผู้ใช้บริการแพง
ราคาแพงนั่นไงนั่นไง
อ่า
แล้วก็จะมีคนใช้งานน้อย
ฮะ ครับ
แล้วก็จะแข่งกันอยู่แต่ในตัวเมือง
อ่า
โอ
อ่า
แล้วมันก็จะไม่มีเงินขยาย
้
network ต่อ
ก็คือวิธีคิดคือไม่ได้ต้องการขายคลื่นแต่ต้องการทำให้คลื่นนั้นไปถึงประชาชนจริงๆให้คนได้ใช้
คือเงินเนี่ยเข้าประเทศก็เอาให้สมน้ำสมเนื้อพอประมาณ
อ๋อเป็นอย่างนั้นแล้วนี่กสทช.วางแผนว่าไอ้
ครับ
1,800 เนี่ยจะใช้กับ 4G LTE ได้ไหมเพราะมันฟันหลอยนี่ครับ
คือบอกแล้วว่าเราประมูลคลื่นความถี่เราไม่ได้ประมูลเทคโนโลยี
เอาไปทำอะไรก็ได้ครับ
ฮะ
ได้
อ้าวเหรอฮะ
ไม่ต้องเอาไปทำ LTE ก็ได้นะฮะ
อ้าวงั้นเดี๋ยวผมเข้าประมูลเลยปีหน้าใช่ไหมผมจะขึ้น
เอาไปทำอะไรครับ
1,800 ไปทำ GSM 1,800 ผมคิดถึง
ทำไม
คลาสสิกดี
ว้าย
ดีไหม
นะฮะ กลับมาเรื่องนี้ต่อผมสนใจเรื่องย้ายมากกว่าช่วงระยะเวลาเยียวยาจนถึงกันยายน
ครับ
2014 ตอนนี้เรามีผู้ใช้จำนวนมากที่ยังไม่ย้ายติดทั้งปัญหา
ประมาณเท่าไหร่ฮะด็อกเตอร์ตอนนี้ที่เหลืออยู่
เรื่องไม่มีเครื่องติดทั้งปัญหาไม่มีความรู้เรื่องการย้ายว่าทำไมต้องย้ายเป็นตาสีตาสาอยู่ตาม
อ่า อ่า
ต่างจังหวัด
ครับผม
อ่า
คือวันนี้ด้วยสภาพการตลาดที่เราเริ่มจับตามองเรื่องสภาพแวดล้อมก็คือ1ราคา
ฮะ ครับ
3G เนี่ยเริ่มเห็นโปรโมชั่นแข่งกันแล้ว
ฮะ
ราคาเริ่มถูกลงแล้วถ้ายังอยู่
ใช่
2G เนี่ยคุณใช้ของแพงแล้ว
ใช่
AIS dtac บี้กันอยู่ตอนนี้ 199
ฮะ ใช่แล้ว
199 ครับ
Unlimited
เออ
โอ้โห
โอ้โห
แต่ว่าโทรน้อยนะก็คือไปใช้เน็ตอย่างเดียวเลย
อ่า ใช่
นาที55ตังอะไรตรงนี้เริ่มไปเห็นปรากฏการณ์แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ครับ
คราวนี้ประเด็นต่อมาเรื่องราคาเครื่อง
ฮะ
3G low cost เนี่ยเริ่มเข้ามาแล้ว
เริ่มถูกแล้ว
ฮะ
เริ่มถูกแล้วบางเจ้าแจกฟรีแล้วถ้า
2,000 กว่าบาทแล้วนะฮะเหลือ
มีบางเจ้าบอกว่าเอ๊ะ
ให้ฟรีเลย
ให้เข้าใจว่ามันจะมีการให้ฟรีว่าบางเจ้าถ้าใครจะจ่าย
ให้ฟรี 2 กิกแรก
ให้ฟรีแต่บังคับใช้ไม่ได้นะ
มันไม่ได้บังคับ้ใช้
ต องขอร้องว่าอยู่กับเรานานๆ
<laughs>
ครับผมก็เริ่มเห็นราคาเนี่ยราคา 3G low cost กับ 2G low cost ใกล้เคียงกันละ
สองอย่างนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้การย้ายค่ายทำได้เร็วขึ้น
ก็มีตัวเลขที่มาเขาเมืองนอกเขาเริ่มสนใจเคสของเรากรณี
ฮะ
3G ที่เกิดขึ้นของเรา
ครับ
ทำไมฮะเรามีความพิเศษยังไง
มีการ migrate ก็คือย้ายลูกค้าจาก 2G มา 3G ค่อนข้างจะบอกว่าอยู่ในอัตราที่เร็วที่สุดในโลก
ฮะ โอ้โหเรานี่เป็น้เจ้าของสถิติ
โอ
ยัง
ย้าย 2G ไป 3G เลยเพราะเมืองนอกเขาใช้เวลาเป็น5ปี10ปีถูกไหมฮะ
คือญี่ปุ่นเนี่ย
ฮะ
เริ่มรายแรก 3G รายแรก
ฮะ
ฮะ
ใช้เวลาทั้งหมด 4 ปีย้ายได้ 50%
โอ้โห4ปี 50% ของเรา5เดือนครับ
อ๋อ
5 เดือนมา 30%
นั่นไงนี่ไงสถิติเราดีกว่าเยอะ
ก็ทุกค่าย โหมโปรโมทไง
ฮะ
AIS เอาเจมจิมาดึง
ฮะ
True Move H เอาณเดชน์มาดึง
ครับไม่ ประเด็นสำคัญที่สุดเราขู่ด้วยคำว่าซิมดับทุกคนเดือดร้อนกันหมดเลย
<laughs>
ถามอีกนิดหนึ่งครับท่านดร.ครับวันที่15กันยายน2014ถ้ายังมีคนยังไม่ได้ย้าย
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างซิมดับจริงใช่ไหมนี้
อันนี้จริงครับ
อันนี้ดับของจริงนะ
จะดับแน่นอน
ครับ
อ๋อก็เรียกว่าเป็นเผาจริงเลย
แล้ว
ครับ <laughs> ไม่ใช่เผาหลอกต่อไป
นี่
ก็ลูกค้าท่านก็จะมี option ว่าท่านจะรอรายใหม่เข้ามารอสร้าง network หรือเปล่าหรือเราจะย้ายไปขึ้น 900 1,800 เดิม
โอ
หรือจะไป 3G เลย
้ ฮะ
งั้นถามเรื่องสำคัญ 1,800 เมื่อจะเอามาประมูลใหม่
ครับ
อันนี้คาดหวังว่าจะเอาให้ทำ LTE Advanced ได้ถึงแม้จะไม่บังคับแต่ก็จะเอื้อให้สภาพแวดล้อมมันสามารถที่จะขึ้นความเร็วสูงสุดขนาดนั้น
แค่นี้ LTE Advanced เนี่ยมันต่างจาก LTE
เอา LTE ก่อนเอา LTE ก่อนคุณหนุ่ยบ้านเราเนี่ยเอา
ไม่เหมือน LTE ทั่วไปเหรอ
LTE ให้เต็มระบบก่อน
LTE นี่ก็คือ100เมกะบิตไงซึ่งตอนนี้ทาง
ฮะ
True เนี่ยเขาก็เปิดอยู่ speed test ได้ประมาณทัก32 เมกก็ถือว่าเร็วมากนะ
Advance เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
คือจริงๆเราเปิดไว้เพราะว่าเป็น license 10 กว่าปี 15 17 ปีเดียวต้องมากำหนด
ฮะอยากทำอะไรก็ทำ
ฮะ
คราวนี้ Advanced มันจะเป็น Advanced ได้เพราะอะไร Advanced พอเริ่มพ้นยุค LTE จะเข้าสู่ LTE Advanced หลังจากนี้เขาเรียกว่า Carrier Aggregation
แปลว่า
แปลว่าอะไรครับ
การที่จะหาให้ speed เร็วๆ ขึ้นเป็น1 gig เนี่ยเราหาความถี่ที่มัน band ติดกันยาวๆเนี่ยยากแล้ว
ฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาจะเอาความถี่ 900 1,800 มาปะติดกันทำให้ความถี่ยาวมากขึ้น
โอ้ความถี่ไม่ได้อยู่ติดกันอยู่คนละช่องอยู่คนละคลื่นความถี่สามารถเชื่อมโยงกันได้
ก็ได้เพราะว่านั่นจะเข้าสู่ยุค LTE Advanced จะทำ
นี่แหละครับคือ Advanced
Advanced ครับ
โอ้โห
อันนั้นที่มันเหนือกว่า LTE ก็คือ LTE Advanced เนี่ยเอาความถี่ที่ญี่ปุ่นเอาความถี่ ย่าน 900 กับ 1,800 มารวมกัน
มารวมกัน โอ
อ๋อ
เอาที่เกาห้ลีเอาย่านความถี่ 850 กับ 2,001 มารวมกัน
โอ้เราจะเรียกเทคโนโลยีว่าเขาต้มมัดนะฮะเป็นการมัดรวม
อ๋อ ฮะ
แล้วกันนะ
กันนะฮะ
<laughs> ทีนี้ 900 ของเราก็ใกล้จะหมดอายุสัมปทานเพราะ AIS เนี่ยกับ TOT ก็ใกล้จะหมดสัญญาหมดเมื่อไหร่ครับของ
ใช่ครับ
900
หมดกันยา 2558 ครับ
ครับผม
อ๋อก็ไม่ใช่ปีหน้าเป็นปีถัดไป
เพราะ ปีถัดไปเพราะฉะนั้นมันก็เกิดเห็นว่า
ฮะ
1,800 หมดปี 56 กันยา
ใช่ และเยียวยาถึง57ไง
57 แล้ว 900 หมดปี
58
58 ถ้าลงปีกันยา 57 ประมูลก่อน 1 ปี มันจะทำให้เกิดภาพความน่าสนใจขึ้น
คำถามครับ
ครับผม
900 หมด58ต้องเยียวยาอีกไหมฮะ
อาจจะไม่ต้องนะครับเพราะว่าถ้าการ
AIS เขาย้ายไปหลายล้านแล้วตอนนี้
อ๋อเขาย้ายล่วงหน้าแล้วนะเขามีเวลา
เขาเจมส์จิมาย้ายเนี่ยคิดดู
โอ้นะสุดยอดเลย
เพราะฉะนั้นการประมูลก็จะมี 1,800 กับ 900 แล้วถ้าเกิดรายไหนได้ทั้ง
ครับ
900 1,800 อย่างละ
ฮะ
10 อย่างละ 10 คุณสามารถทำ LTE Advanced ในอนาคตได้
นี่ไงตรงนี้ไง LTE Advanced ถึงจะทำได้
ดีแท็กนี่ก็เคยออกมาพูดนะโดยคุณจอห์นเอ็ดดี้อับดุลลา
ฮะ
CEO
ครับ
ว่าถ้าจะทำ 4G จริงเนี่ยก็จะเอา 1,800 ที่ว่างอยู่ของตัวเอง 25 เมกะเฮิรตซ์คืน แล้วขอออกจากสัมปทานแล้วมาประมูลให้เป็นธรรมเขาว่างั้น
ทำได้ไหมฮะ
ก็อยู่ในข้อกฎหมายครับเรื่องนั้น
ต้องไปดู
แต่ต้องไปดู
แล้วก็เห็นว่าอยากจะ test 4G กันอยู่ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้ว
ฮะ
dtac ก็ยังมีคลื่นที่ไม่ได้ใช้พอสมควรก็
ใช่ครับ
1,800 โทษครับ 4G LTE เนี่ยสรุปก็คือใช้บนคลื่น 1,800 ก็ได้
ครับ
2,100 ก็ได้
ฮะ
2,100 ก็ได้
900 ก็ได้
900 ผมยังไม่เห็น
ก็ที่เอามาผสมไงฮะผสม
ฮะ
ถ้า
เป็น LTE Advanced ไง
อันนั้นคือ Advanced ครับอันนั้นคือ 4.5 แล้ว
นะฮะ
5 ยังไม่มี
ยังไม่มี
นี่อ้าววันนี้พูดคุยกันพอสมควรนะครับอยากจะบอกท่านผู้ชมเหลือเกินว่า
ฮะ ฮะ
สิ่งเหล่านี้เป็นการกระตุ้นต่อมอยากรู้ของท่านผู้ชมเท่านั้นเอง
ฮะ
เราจะมีการเสวนานะครับที่นี่ในหัวข้อ 1,800 และ 900 เมกะเฮิรตซ์ประมูลใหม่โอเปอเรเตอร์ไทยจะได้อะไรและประชาชนจะได้อะไรจะเป็นการแสดง่วิสัยทัศน์นะครับของทั้งฝั่งกสทช.ด้วยโดยพันเอกดร.เศรษฐพงษ์มลิสุวรรณนะครับซึ่งจะมาที่นี่แล้วก็รวมไปถึงโอเปอเรเตอร์จากตัวแทน3ค่าย
นี ฮะ ครับ ฮะ ครับ
มาที่นี่แล้วมาโชว์วิสัยทัศน์ให้ท่านได้ทราบ vision ของทั้งผู้ประกอบการเองแล้วก็ทั้ง regulator คือผู้ออกกฎในการจัดสรรคลื่นความถี่เอง
ครับผม
ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับวันศุกร์ที่
ฮะ
29 พฤศจิกายนนี้
ฮะ
วันศุกร์นะครับวิธีการคือมาเจอกันสัก 6:30 นก็คือ 18:30 น.
ครับ
ลงทะเบียนให้เรียบร้อย
ฮะ
19 นาฬิกาเริ่มและเราจะเสวนากันไปบันทึกเทปกันไปด้วยออกรายการแบไต๋ไฮเทคด้วย
โอ้ ครับผม
เป็นแบบเต็มรูปแบบเลยนะฮะกิจกรรมจะสิ้นสุดเวลา 21 นาฬิกา
อืม
ถามว่าทำไมไม่สิ้นสุด 4 ทุ่มเพราะว่าห้างปิดครับ
ครับผม
นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็จะคุยกันลักษณะแบบเต็มที่แล้วก็ทุกคนที่มาก็จะยกมือถามคำถามอะไรกันได้เต็มที่เลย
ฮะ
วันนั้นดร.เจษฎาขอเรียนเชิญด้วยนะครับ
มาด้วย
ครับผมยินดี
นะครับ
มาด้วยเลยทีเดียว
ครับ
นี่
นี่
ขอบคุณครับ
นะฮะ
นะฮะ
วันนี้ได้อะไรจากดร.เยอะเลยนะครับ
ได้เยอะมากนอกจากได้ความรู้และได้รู้ว่าดร.เจษฎากสทช.เนี่ย
ครับผม ฮะ
หน้าเหมือนอาจารย์สุภเดชเรามากเลย เราดีใจมากวันนี้อาจารย์สุภเดชไม่มาเพราะป่วยนะไม่สบายนี่เรามีตัวแทนแล้ว
ฮะ ตัวแทน
งั้นอาจารย์สุภเดชไม่ต้องรีบหายนะฮะเดี๋ยวผมเชิญดร.เจษฎามาใหม่
เชิญเป็นพิธีกรเลย
วันนี้ขอบคุณดร.เจษฎา ศิวรักษ์ครับจากกสทช.คร
ขอบคุณคัรับ
บขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
มากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะช่วงหน้าปีนกวงควงมือถือได้กลับมาอัปเดตข่าวสารวงการสมาร์ทโฟนที่นี่สักครู่เดียว